พนักงานหญิงจากภาคเหนือคนหนึ่งเชื่อโฆษณารับสมัครงานที่ประกาศผ่าน Facebook เลยไปสัมภาษณ์งานที่โรงแรมแห่งหนึ่งที่อยู่ในเมืองและพกบัตรธนาคารและสมุดบัญชีตามที่กำหนดไปด้วยอีกฝ่ายแอบอ้างว่าด้วยความจำเป็นของลักษณะงานจึงจำเป็นต้องแจ้งรหัสผ่านของบัตรธนาคารแอปธนาคารและ e-banking และเปิดใช้ฟังก์ชันโอนเงินเข้าบัญชีที่กำหนดโดยไม่ต้องใส่รหัสหลังจากนั้น5วันกว่าจะปล่อยเธอกลับไปแต่ไม่ได้คืนสมุดบัญชีและบัตรธนาคารให้จนกระทั่งผู้หญิงคนนั้นได้รับแจ้งจากสถานีตำรวจว่าบัญชีของเธอขึ้นคำเตือนเธอเพิ่งรู้ว่าโดนหลอกทั้งนี้นางอยู่ตี้อธิการบดีมหาวิทยาลัยวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีจิงเหวินได้รับเชิญจากสถานีวิทยุตำรวจในการถ่ายทำวิดีโอเพื่อเตือนผู้ที่ต้องการหางานระวังกับดักกลโกงแบบหลอกสมัครงานค่ะ
只要对方要求你提供个人账户，他一定会用尽各种话术，使出浑身解数，诱骗你的存折、提款卡交出。尽管对方讲的口沫横飞、滔滔不绝，或者是说的头头是道，请记得，这通通是邪魔歪道，绝对是诈骗啦！
ขอเตือนเพื่อนๆทุกคนที่ต้องการหางานนะคะก่อนจะไปสัมภาษณ์งานให้ตรวจสอบก่อนว่าบริษัทที่ไปสัมภาษณ์นั้นมีหนังสือจดทะเบียนหรือไม่ก่อตั้งบริษัทและประกอบกิจการถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ค่ะและต้องบอกให้ญาติพี่น้องและเพื่อนๆทราบว่าจะไปสัมภาษณ์งานด้วยนะคะนอกจากนี้ยังต้องระวังตัวให้ดีอย่าให้หรือยืมหรือขายเอกสารประจำตัวสมุดบัญชีหรือรหัสผ่านให้คนอื่นง่ายๆและอย่าทำตามคำแนะนำในการสมัครบัญชีการโอนเงินเข้าบัญชีที่กำหนดโดยไม่ต้องใส่รหัสด้วยค่ะ